ใส่คาถาก่อนพี่น้องเอ้ย ผักไป สวัสดีค่ะ สบายดีเพื่อนๆเพื่อนสุขุสุขคนมื้อนี้สาวบัวพันธุ์สิพามา เฮ็ดต้มไก่ใส่ สับปะรดใส่หมักนัด จ้า ก่อนสิไปต้มไก่ใส่หมักนัด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวในเด้ออย่าลืมนี่เด้อเข้ามาขอคนละไลค์เด้อจ้า มาเบิ่ง วัตถุดิบกันเลยว่ามีหยังแหน่ ก็มีไก่ สับปะรด มะเขือเทศมะนาว
หอมแดง
หอมแดง ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้ บ่ได้ ผงชูรส รสดีผงรสดีซีอิ๊วขาวซอสหอย ก็มีซ้ำนี่เนาะ เราก็ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยบัดนี้ น้ำที่เราตั้งไว้ก็ร้อนเนี่ยเนาะก็เดือดจ้ะ ก็ใส่ ตะไคร้ ข่า หอม เขือเทศกอด ตะไคร้ใบมะกรูดเราก็เอาลงไปเลยเนาะพี่น้อง เครื่องเทศของเรา รากผักชี เราก็มาใส่เครื่องปรุงก่อนเลยเนาะจังไปสับไก่มาใส่ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว กาเอาเลยพี่น้อง ปรุงเอาตามใจชอบบ่มีสูตรตายตัวผงชูรส ใส่ตามมักบ่มักก็บ่ใส่เด้อผงชูรส ผงรสดี โอเค มะนาว คนๆ แล้วก็สิง่ำฝาหม้อไว้ก่อนไปสับไก่มาใส่ น้ำเดือดเอาไก่มาใส่นะคะ สับไก่ ไก่ก็สับเรียบร้อย เตรียมเอาลงหม้อเลยหม้อกระเดือดแล้ว ตักไก่ลงเลยจ้า ปิดฝาหม้อไว้ รอให้มันสุกก่อน มาเปิดเบิ่งอีกเทื่อ มาปอกสับปะรดกัน รอไก่สุก เอาตามันออกก่อน อย่ามันลักกินต้มไก่ หั่นเรียบร้อยแล้ว สับปะรดเฮา เปิดฝาหม้อเอาสับปะรดใส่
นี่ไง
ปิดฝาหม้อไปก่อน รอไก่เฮาก็สุกเรียบร้อย ตักไปกินกันเลย ตักไปกินกันเลยพี่น้อง ตักใส่ถ้วยไปกินกันเลยพี่น้อง เรียบร้อยเลย สิมาซีมเบิ่งเนาะว่ามันสิรสชาติแนวใด ซดน้ำก่อนพี่น้อง หอม หอมกลิ่นบักนัด ดับคาวของไก่เด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ แซ่บ กลมกล่อม รสหวาน หวานของบักนัด แล้วก็รสเปรี้ยวของบักนัด เฮ็ดให้รสชาติต้มไก่แซ่บอร่อย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง ฮ้อน กินเนื้อสับปะรดบ่ทันได้ ฮ้อน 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 ใส่คาถาก่อนพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก็เลิกพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel เด้อ ขอไปกินข้าวกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย